สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะฮะ Ford Mustang นะฮะ คันนี้เขาไป modify ท่อมานะฮะ นานละทำจากที่อื่นมานะครับ มีปัญหาเรื่อง เปิดปิดเสียงไม่ได้นะครับ เราก็เลยเช็คนะครับ อันนี้เป็นท่อจากที่อื่นนะ คือวาล์วมันก็คงมรณภาพไปแล้วครับเนี่ย ขยับไม่ได้แล้วปกติวาล์วเนี่ยมันจะขยับได้นะฮะ ผมเช็คแล้วก็คือ solenoid ก็ไม่เสีย เอ้ยไอ้กล่อง control ไม่แน่ใจ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็คอีกทียังไม่ชัวร์แต่วาล์วเนี่ยพังแน่นอนนะฮะเราก็แก้ไขใส่วาล์วใหม่เข้าไปนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ติดตั้งใน Ford Mustang นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็เช็คเรื่อง control ของเขาว่าพังไหม ถ้าพังก็เปลี่ยนชุด control ไปด้วยเลย control ของเราจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นปั๊มลมนะฮะ แล้วก็มีรีโมทไร้สายทนมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูคลิปตอนเสร็จว่า จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็ปิดเงียบเปิดดังเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูกันต่อไป